รื่องหนึ่งน่าสนใจมากนะคะปีนี้เนี่ยเป็นปีท่องเที่ยววิถีไทยนะคะคุณกำภูคะท่องเที่ยววิถีไทยลองไปดูนะคะว่าน่าสนใจขนาดไหน
ครับ ท่องเที่ยววิถีไทย
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราเอาคอนเซปต์หรือว่าแนวคิดนี้เนี่ยไปเปิดเผยในเวทีอาเซียนด้วยนะคะติดตามจากรายงานของคุณพิญญรัตน์นาคเสวีวงศ์ค่ะ
อืม
ประเทศไทยนำเสนอปีท่องเที่ยววิถีไทย สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สู่สายตาอาเซียนอย่างประทับใจ ในการประชุมอาเซียน Tourism Forum ที่กรุงเนปิดอว์สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา โดยรัฐมนตรีท่องเที่ยวเมียนมาให้ความสนใจร่วมเกาะติดงานเปิดตัวท่องเที่ยวไทย ปีที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวเที่ยวอาเซียนมากถึง เก้าสิบเจ็ด ล้านคน กว่าครึ่งเป็นชาวอาเซียนเที่ยวกันเอง ซึ่งปีนี้ไทยตั้งเป้านักท่องเที่ยวเที่ยวไทยมากกว่า ยี่สิบแปด ล้านคน ความร่วมมือกับอาเซียนโดยเฉพาะเมียนมา มีแหล่งท่องเที่ยวแปลกตา เป็นโอกาสดีที่จะขยายเส้นทางเชื่อมต่อท่องเที่ยวไทยไปเมียนมา ซึ่งผู้ประกอบการมองแนวโน้มสดใส และเชื่อว่าการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนสิ้นปีนี้ จะทำให้ธุรกิจท่องเที่ยวในไทยเติบโตทันที ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ โดยต้องการให้รัฐกระตุ้นด้วยการออกวีซ่าเดียวเที่ยวสองประเทศ
ถ้าฟรีวีซ่านะฮะคนประเทศไทยก็จะเป็น hub ที่สมบูรณ์แบบหนึ่งสามารถที่จะเดินมาที่ประเทศไทยก่อนนะฮะหนึ่งคืนหรือสองคืนหลังจากนั้นคุณก็ไปประเทศที่ต่อเนื่องถูกต้องไหมครับ
งานประชุมอาเซียน Tourism Forum ครั้งนี้ ผู้ประกอบการท่องเที่ยวแต่ละประเทศต่างนำจุดเด่นมาประชันกัน อย่างการแสดงนี้เป็นประเพณีเชิดสิงโตของชาวรัฐฉาน ส่วนระบำของหนุ่มสาวคู่นี้เป็นการแสดงของชนเผ่าทางเหนือของเมียนมา หลายประเทศอาเซียนเน้นเที่ยวลงลึกในวิถีชาวเมือง สอดคล้องกับแนวโน้มโลกนักท่องเที่ยวต้องการได้สาระ มีส่วนร่วมกับแหล่งท่องเที่ยวมากขึ้น
Thainess นี่แหละที่เป็นตัวทำให้เราเนี่ยแตกต่างจากประเทศอื่นๆในกลุ่มเพื่อนบ้านนะครับ แต่ว่าเดิมเนี่ยเราอาจจะขาย Thainess ในเชิงที่ ผิวเผินไปหน่อยนะครับแต่ว่าต่อไปนี้เนี่ย เทรนด์ของโลกเนี่ย ก็ต้องการอะไรที่มันเป็น คล้ายๆ content marketing นะครับหรือว่าเป็นเรื่องที่เขาอยากจะมีส่วนร่วมด้วยนะครับ
สำหรับประเทศไทยการทำตลาดท่องเที่ยวอาเซียนร่วมกัน จะส่งผลดีให้มีจุดขายเส้นทางเที่ยวเพิ่มขึ้น ระหว่างประเทศไทยกับเพื่อนบ้านอาเซียน ที่สำรวจแล้วยังมีพรมแดนที่จะพัฒนาเชื่อมต่อกันได้ถึง เจ็ดสิบ แห่ง เฉพาะเมียนมาปีนี้เปิดจุดท่องเที่ยวร่วมกันทางเมียวดีและแม่สอด เมียนมายังมีชายหาดที่สวยงามติดกับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ของไทย ที่จะส่งเสริมร่วมกันได้ในอนาคต พิญญรัตน์นาคเสวีวงศ์ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน